แสงเทียนวิบไหวกลางลานกิจกรรมใต้อาคารคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ถูกจุดขึ้นในคืนที่ 15 หลังปรากฏการณ์ธรณีพิบัติภัยณฝั่งตะวันออกของเกาะฮอนชู เป็นเสมือนหนึ่งสารไว้อาลัยและแรงอธิษฐานให้กำลังใจผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสึนามิประเทศญี่ปุ่น นี่คือส่วนหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมใจร่วมกับหน่วยงานราชการและภาคเอกชนในอำเภอหาดใหญ่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2554
ในสภาวะที่บ้านเรือนก็ไม่มีแล้วเพราะโดนคลื่นสึนามิกวาดไปหมดแล้ว เสื้อผ้าก็ไม่มี ที่อยู่อาศัยก็ไม่มีอาหารก็ขาดแคลนน้ำก็ขาดแคลนอากาศก็หนาวเหน็บ จึงเป็นความทุกข์ที่เราคิดว่า ความทุกข์ที่เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของเรานั้นได้รับนั้นส่งมาถึง เรา เรามีความรู้สึกอยากจะร่วมทุกข์กับเขา แต่คำถามก็คือว่าเราอยู่ไกลกันเหลือเกิน เราจะมีโอกาสได้ร่วมทุกข์กับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของเรายังไง เราทำได้โดยการส่งจิตภาวนา ส่งใจ ไปร่วมทุกข์ ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของเราได้ ผ่านพ้น ความทุกข์ยากอันหนักหน่วงนี้โดยเร็ว
ภายในงานไม่เพียงมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าสารพันและการประมูลสิ่งของ พร้อมประมวลภาพถ่ายมหาพิบัติภัย โดยคณะและหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ยังมีกองทัพเรือภาคที่ 2 สงขลา กรมสรรพากร และองค์กรภาคเอกชนหลายหลากนำสินค้าและกิจกรรมดีๆมาร่วมส่งกำลังใจด้วย
หนึ่งก็คือถ่ายรูปที่ระลึกลงโปสการ์ด
เมื่อปี 2524 นะครับ แต่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยได้ถูกออกแบบไว้ให้รองรับเนี่ย
เป็นข้อความต่างๆเพื่อให้กำลังใจคนญี่ปุ่น แล้วก็เป็นที่ระลึกของสำหรับผู้ถ่ายหรือจะส่งให้ใครก็ได้
การวิเคราะห์บดีบอกว่าขณะความเร็ว 7ซึ่งผมก็
อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำเสื้อแบบผมเนี่ย เสื้อแบบเนี้ย
ยังไม่แน่ใจว่ามัน7 จริงหรือเปล่านะครับ
จำหน่าย ตอนนี้ก็หมดแล้วกำลังสั่งจองอยู่ครับ มีสองอย่าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ดีมากครับดีมากดีมาก
การเปิดเผยข้อมูล
เสื้อก็ไม่พอขายแล้วก็คนถ่ายรูปก็เยอะครับ
ที่เป็นข้อเท็จจริง แล้วก็
กิจกรรมหนึ่งที่ผู้คนทุกเพศทุกวัยให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ นั่นคือการส่งกำลังใจผ่านตัวหนังสือให้ประเทศญี่ปุ่นเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ส่วนภาคเอกชนและหน่วยงานราชการภายนอกที่เข้าร่วมกิจกรรมเห็นตรงกันว่า ความมีระเบียบวินัยและกล้าหาญอดทนของคนญี่ปุ่น ที่เราได้เห็นผ่านสื่อตลอดมา น่าจะช่วยให้ประเทศญี่ปุ่นก้าวข้ามวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้ในไม่ช้า
คนญี่ปุ่นกับเราเนี่ยก็เหมือนเพื่อนกันนะครับ อะไรที่เกิดขึ้นกับเขาเราก็เหมือนกับเราได้รับด้วย ก็อยากจะส่งแรงใจให้เขากู้คืนประเทศให้เขากลับมาโดยเร็วครับ ก็ขอ สวดมนต์อ้อนวอนครับ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มองเห็นแล้วก็เป็นบทเรียนนะคะก็คือ ในเรื่องของความร่วมแรงร่วมใจนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือความมีระเบียบวินัยของชาวญี่ปุ่น เลยทำให้มันเหมือนมองกับว่าการที่เกิดอุบัติภัยครั้งนี้เนี่ย ความร่วมมือต่างๆที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลกมันก็เป็นความสำคัญแต่สำคัญที่สุดก็คือการที่คนญี่ปุ่นเขาได้ช่วยเหลือตัวเขาเองก่อน นะคะ
หวังว่าประเทศญี่ปุ่น
B6 ครับ B6 ครับ
เขามีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้ว มีวินัย
หมายเลขต่อไปเลขที่ออกนะครับ I20 ครับ
คิดว่าเขาคงจะฟื้นสภาพ
I20
ความเป็นสุขโดยเร็วที่สุดเชื่อว่าอย่างนั้น
หมายเลขต่อไปเลขตัวเดียวครับ
นะครับ จะไม่มีการตื่นตระหนกตกใจนะครับ ทุกอย่างก็ยังเป็นระเบียบ แม้กระทั่งมารับของบริจาคก็ยืนเข้าแถวกันเป็นระเบียบนะครับ และความสามัคคีนะครับ ก็จะนำให้การพัฒนาประเทศ เป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วครับ
ก่อนถึงกิจกรรมภาคกลางคืน เหล่านักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ออกรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากประชาชนและนักท่องเที่ยวย่านการค้าใจกลางนครหาดใหญ่ และบริเวณตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอ ซึ่งทุกคนที่ลงพื้นที่ต่างสัมผัสถึงน้ำใจและความห่วงใยที่คนไทยมีต่อมิตรประเทศผู้กำลังตกอยู่ในภาวะยากลำบากได้อย่างชัดเจน
ก็อยากช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสึนามิอะค่ะ ก็เขาเดือดร้อนแบบนี้ก็เราก็อยากจะส่งแรงใจไปช่วย แล้วก็เงินที่ได้นี้ก็ส่งไปให้พวกที่ญี่ปุ่น ดีค่ะ ก็เขาก็ช่วยกันทำเยอะค่ะ แบบมีทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยก็ช่วยกัน ค่ะ ก็อยากให้ชาวญี่ปุ่นก็อย่าท้อนะคะ ก็ทุกๆคนก็จะส่งแรงใจไปให้ แล้วก็จะช่วยเหลือ
เมื่อรวมกับเงินบริจาคภายในงาน และยอดเงินจากบัญชีกองทุนเยียวยาเพื่อผู้ประสบภัย ธารน้ำใจจากชาวสงขลานครินทร์และชาวหาดใหญ่จึงสูงถึง 1 ล้านบาท รองศาสตราจารย์ดร.บุญสมสิริบำรุงสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า ยอดเงินบริจาคนั้นไม่สำคัญเท่ากับการได้แสดงออกถึงหัวใจที่ปรารถนาจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวญี่ปุ่น ในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่สำคัญได้น้อมนำพระโอวาทของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ทรงให้ยึดถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
วันนี้เรารู้สึก ดีใจแล้วที่เราได้มีโอกาส ที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเรา อย่างน้อย เราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เราได้ร่วมกันแสดงออก เราได้ร่วมกันแสดงความปรารถนาดี ต่อเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของเรา